ทำเอาแฟนบอลเรือใบสีฟ้าทั่วโลกต้องตกตะลึงครับ เมื่อเควิน เดอบรอยน์จอมทัพคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว ปิดฉากช่วงเวลาอันแสนยิ่งใหญ่เวลา 9 ปีกับทีมครับ ถึงแม้จะไม่มีการประกาศจุดหมายปลายทางใหม่ของดาวเตะชาวเบลเยียมในโพสต์ดังกล่าว แต่ข้อความที่เต็มไปด้วยความรู้สึกและความทรงจำอันดีที่มีต่อสโมสร แฟนบอลและเพื่อนร่วมทีม ก็ชัดเจนว่าเขาได้ตัดสินใจที่จะก้าวออกจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแล้ว เควิน เดอบรอยน์ย้ายจากโวล์ฟสบวร์กมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2015 และกลายเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของทีมมาโดยตลอด ด้วยทักษะการจ่ายบอลที่แม่นยำ วิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และความสามารถในการทำประตูที่เฉียบคม เขาเป็นส่วนสำคัญในการนำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 6 สมัย FA คัพ 2 สมัย ลีกคัพ 5 สมัย และที่สำคัญที่สุดคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับ ในโพสต์อำลาเดอบรอยน์ได้กล่าวขอบคุณสโมสรสำหรับโอกาสที่มอบให้ ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมสำหรับการทำงานร่วมกันอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณทีมงานสตาฟฟ์โค้ชทุกคนสำหรับการสนับสนุน และที่สำคัญที่สุดคือขอบคุณแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคน ที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนเขามาโดยตลอด 9 ปีที่ผ่านมา การจากไปของเควิน เดอบรอยน์ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไม่ต้องสงสัยครับ และเป็นการปิดฉากยุคทองของนักเตะระดับตำนานอีกหนึ่งคนในวงการฟุตบอลอังกฤษ อย่างไรก็ตามแฟนบอลทั่วโลกต่างก็อวยพรให้เขาประสบความสำเร็จกับความท้าทายใหม่ในเส้นทางอาชีพต่อไป ส่วนสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะต้องมองหาผู้เล่นที่จะเข้ามาสานต่อบทบาทอันยิ่งใหญ่ของเขาในแดนกลางต่อไปครับ